เอาเรื่องผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวทางด้านของผลปีศาจ17 ผลภายในเพียงแค่ 3 นาทีนะครับซึ่งถามว่าทำได้ไหม พี่ก็ไม่กล้ามั่นใจนะผมนะฮะว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมนะแต่ยังไงเนี่ยจะพยายามรวบรัดแล้วก็เอาแบบว่าเข้าใจง่ายๆละกันว่าแต่ละ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะฮะเริ่มกันที่นะครับผมนะทางด้านของ จะเปิดกระเป๋าทำไมเริ่มกันที่ทางด้านของผลที่กากที่สุดก่อนเลยนะครับผมนะฮะสำหรับน้องๆคนไหนนะผมนะที่อยากได้ไก่ตันราคาถูกและคุณภาพนะครับผมนะฮะไม่พลาดเลยที่ร้าน Bajodshop นั่นเองนะครับผมนะฮะมีบริการทุกอย่างนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการเติมโรบัคเติม item หรือกดผลปีศาจนะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของไก่ตันราคาแสนจะถูกหรือเป็น gift card ของ Roblox เนี่ยเราก็มีนะครับผมนะถ้าหากใครสนใจลิ้งร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเรามาเริ่มผลแรกกันเลยนะผมนะนั่นก็คือทางด้านของผลซาปินนั่นเองนะครับผมนะ skill เป็นไง skill บินกันก่อนเลยนะครับผมนะ skill บินก็มี damage นะครับผมผู้ชมฮะแต่รู้สึกว่าเหมือนจะเวียนหัวนิดหน่อยนะ โอ้โหดูดิโอ้ยบินได้ก็จริงแต่ว่ามันเวียนหัวนิดนึงนะมันหมุนตลอดเวลาเลยนะครับต่อกันที่ทางด้านของ skill หนึ่งกันบ้างนะครับผมนะ skill หนึ่งก็จะเป็นการปั่นรอบตัวเองนะครับแบบนี้ครับ กูเรียกว่าเครื่องซักผ้านะครับผมมาโอ้โหปั่นนานๆนี่จะแห้งได้นะคุณผู้ชมโอ้แต่ดู damage นะสิ damage โอ้โห damage 800อะครับผู้ชมผลต่อมานะผมได้เป็นร่างของผลซาปริงนะครับผมแต่เป็นผลที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมนะฮะใน map นี้นะฮะ skill Z ครับผมนะเป็นการฮุกหมัดนะครับผมแบบนี้เลยปิ้ว เร็วเร็วเร็วชนิดที่ว่าแบบนมองไม่ทันเลย skill 2ครับผมนะก็จะเป็นการกระโดดขึ้นสูงนะครับผมแบบนี้ครับปิ้วพุ่ง ตามนี้เลยครับผมนะส่วน skill C เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าเป็น skill เคลื่อนที่หรือเป็น skill ที่มี damage นะครับผมนะใครเล่นแล้วมี damage บอกพี่ด้วยนะพี่มองว่ามันไม่มี damage เลยปิ้วนี่นะครับผมนะเป็นการพุ่งผ่านเฉยๆนะครับผมนะก็ตามนี้ครับต่อมาเป็นเรื่องของผลร่มหรือผลกิโรนั่นเองนะผมนะเวลาเราบินไปแบบนี้ครับ skill บินได้นะฮะบินสูงๆแล้วก็ต่อด้วยที่ skill Z ครับผมนะฮะทำ damage ครับปิ้วตูม1,000 กิโลได้แค่นี้เหรอต่อมาเป็น skill X กันบ้างนะครับผมนะฮะก็บินขึ้นไปสูงๆแบบนี้แล้วก็ทิ้งน้ำหนักทิ้งตัว 5,000 กิโลปิ้วตูม ฮะแรงกว่าตรงไหนอ๋อแต่ระยะวงมันกว้างกว่านะครับผมนะประมาณนี้ผลต่อมาของเราเป็นเรื่องของผลบากี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งผลนี้มี skill ติดตัวด้วยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นดาบประเภทไหนก็ไม่สามารถโจมตีเราได้นะครับผมนะฮะนี่คือ skill ติดตัวนะต่อไปนะผมนะเป็น skill การกดใช้กันบ้างนะผมนะ skill Z skill หนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็นการเอาหัวโขกพัดศัตรูนะครับผมนะแบบนี้เลยปิ้วประมาณนี้หยอกศัตรูไงหยอกเล่นอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่เบาไปเอาเปล่า100 กว่าเองนะคุณผู้ชมมาต่อกันด้วยที่ skill 2นะครับผมนะเป็นการกระโดดหมุนตัวนะครับผมนะแบบนี้ครับ โคตรเท่นะคุณผู้ชมฮะและสุดท้ายผมนะก็จะเป็นการควงสวาดแบบนี้ครับ ทุกชิ้นส่วนแยกร่างได้นะฮะแต่ damage โคตรเบาเลย <laughs> ต่อมาเป็นเรื่องของผล bomb นะครับผมนะเป็นผลที่พี่ค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับผมนะใน map นี้เพราะว่ามันเล่นง่ายครับ skill หนึ่งครับผมนะก็จะเป็นการนะครับผมนะระเบิดชี้เป้านั่นเองนะครับผมนะชี้ตรงไหนระเบิดตรงนั้นครับปุ้ง ตามประมาณนี้ทุยประมาณนี้เลยนะครับ skill สองผมนะก็จะเป็นการสุ่มระเบิดรอบตัวเองนะครับผมนะแบบนี้นะครับปิ้ว โอ้โหนึกว่าโจรใต้คุณผู้ชมแม่ทิ้งระเบิดไม่พักเลยนะคุณผู้ชมและสุดท้ายก็คือเป็นการระเบิดตัวเองครับแบบนี้ครับ รวบรวมพลังนะครับผมนะพร้อมที่จะระเบิดและแถมดูเลือดดิเลือดหายเป็นน้ำนะคุณผู้ชมฮะไปครับปิ้วโอ้โห ฮะ400เองเหรอโอ้โหเสียเลือดไปตั้ง 4-5 พันนะครับผมนะฮะแต่ว่าระเบิดทำ damage เพียงแค่400ปะโถ เบาไปเปล่าผลต่อมาของเราเป็นร่างของผลควานนะครับผมนะเป็นสายโรเกียระดับเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับผมนะสามารถบินได้ครับนี่ เป็นสายโรเกียที่บินได้ระดับแรกๆเลยนะคุณผู้ชมมาต่อไปผมนะเป็น skill Z กันบ้างนะผมนะก็จะเป็นการปล่อยหมัดควันนะครับผมนะฮะไปครับปิ้ว ประมาณนี้ครับผมนะ skill 2ครับผมนะก็จะเป็นการระเบิดควันนั่นเองครับปิ้ว skill 3ก็เช่นเดียวกันเป็นระเบิดควันที่วงกว้างๆครับปิ้วแบบนี้ครับผมนะตามนี้เลย <laughs> ผลต่อมาของเราเป็นเรื่องของผลการ์ดกันบ้างนะครับผมนะซึ่งผลนี้ได้ข่าวว่ามันมีการติดพิษด้วยนะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่า map Blox Fruits เนี่ยเหมือนจะมีแต่ยังไม่เอามานะครับผมนะกักไว้ก่อนไงของดีต้องแบบมาทีหลังอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับผมนะแต่แบบนี้มาแล้วนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการติดสารพิษได้ด้วยนะครับผมนะประมาณนี้ครับปิ้วเนี่ยโอ้โหติดพิษโคตรแรงเลยครับน้องๆดูดิติดเพชรละ60หน่วยโอ้โห580เลยเหรอโอ้โหโคตรแรงเลยครับน้องๆต่อไปครับนะเป็น skill ถือดาบนะครับผมนะค่อนข้างที่จะชี้เป้านิดนึงครับพุ่งเข้าไปเลยปิ้วนี่เป็นไงติดพิษด้วยนะครับดูดิโอ้โหโคตรแรงเลยครับน้องๆตามนี้ครับผมนะส่วนต่อมาเรานะเป็น skill บินละกันนะฮะก็บินประมาณนี้ครับผมนะบินชนก็ไม่มี damage นะโอเคตามนี้บินเร็วอยู่ด้วยนะครับผมนะแล้วก็เป็นสายโรเกียด้วยนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายนะผมนะเป็น skill ที่กาง ulti อาณาเขตนะครับผมอันนี้สวยมากนะพี่บอกก่อนนะครับไปครับปิ้ว ไอโตไม่โดนวะโตโอ้โห วิ่งเข้ามาสิเนี่ยครับผมนะก็จะประมาณนี้ครับผมนะเป็นการติดพิษแบบโอ้โหดูดิ damage เป็นพันน่ะโอ้โหโคตรแรงเลยต่อมานะครับผมนะเป็นเรื่องของผล barrier กันบ้างนะครับผมนะฮะ map อื่นเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้แต่แบบนี้เนี่ยโคตรเก่งเลยนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูเลยครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการผลักศัตรูไปด้านหน้าแบบนี้ครับปิ้วทำ damage ด้วยนิดหน่อยนะครับผมนะส่วน skill 2เนี่ยเป็นการขังศัตรูเอาไว้นะครับผมนะประมาณนี้ครับปิ้วดูซิว่าทำกันได้บ้างอ๋อ ก็จะประมาณนี้นะครับผมศัตรูอยู่ในสุ่มนะฮะ <laughs> และส่วน skill C skill สุดท้ายนะผมนะก็จะเป็นการเรียกน้ำ barrier ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนะทิ่มตำตูดของคุณ <laughs> โคตรเท่เลยคุณผู้ชมมาและสุดท้ายนะผมนะก็จะเป็น skill ในการเคลื่อนที่แบบนี้นั่นเองนะครับผมนะ cooldown ไวมากแล้วก็ต่อตัวแบบนี้ครับเดินขึ้นมาได้รัวๆเลยนะครับผมนะลงจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาก็ได้นะครับคุณผู้ชมแม่กูขี้เกียจกดเหลือเกินผลต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของผลความรักกันบ้างนะครับผมนะซึ่งผลนี้มีความสามารถพิเศษโดยการที่ทุก skill เนี่ยจะติด stun หมดเลยนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูเลยครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการปล่อยความรักออกจากฝ่ามือครับปิ้วนี่เห็นไหมครับมันแข็งอยู่ <laughs> มันแข็งอยู่นิดนึงนะครับผมนะส่วน skill สองนะครับผมนะก็จะเป็นการปล่อยความรักออกรอบตัวเองครับปิ้วแข็งอยู่นะ แข็งไม่แข็งไม่รู้แต่กูแข็งแล้วแต่ตอนนี้นะคุณผู้ชมแม่ทันลึ่งซะแล้วนะคุณผู้ชมว่า skill 3นะครับผมนะเป็นการปล่อยความรักออกไปขึ้นธนูแบบนี้ครับปื้วแข็งเลยนะครับผมนะ skill 4ครับผมนะก็จะเป็นการปล่อยความรักออกจากฝ่ามือเช่นเดียวกันครับผมแบบนี้ครับ stun รัวๆเลยคุณผู้ชม damage แรงมากนะโอ้โห โดนทุกดอกนี่เจ็บทุกดอกอ่ะมาต่อกันที่เราผลทรายกันบ้างนะผมนะผลนี้ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับ Blox Fruits นิดหนึ่งนะครับผมแต่เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบอะไรบางอย่างครับมันสามารถลงน้ำแล้วก็จะเสียเลือดเร็วกว่าหรือเปล่า ดูไม่ออกว่ะช่างมันนะครับผมนะมาต่อที่ skill กันต่อนะครับผมนะดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผมนะ skill หนึ่งก็จะเป็นการสร้างกำแพงทรายออกมาครับปิ้วเอ้ยกูชี้ไปทางนู้นฮัลโหลกูชี้ไปทางนู้นฮัลโหลโอ้โหเฮ้ระบบแม่ง bug ซะแล้วคุณผู้ชมมาskill หนึ่งครับผมนะเป็นการสร้างกำแพงทรายแบบนี้ครับปิ้ว ลอยขึ้นด้วยนะครับผมนะแรงอยู่นะทำไปเล่นไปนะครับผมนะ skill 2เป็นการสร้างฮาโรทรายหรือพายุทรายแบบนี้ครับ stun แล้วก็ยกลอยขึ้นครับผมนะฮะประมาณนี้ครับและ skill สุดท้ายเป็น ulti นะครับผมนะเป็นการสร้างระเบิดทรายแบบนี้ครับปิ้วตุ้มนี่กระเด็นกระดอนไปซีนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือสามารถบินได้นั่นเองนะครับผมนะเป็นสายโรเกียด้วยนะฮะ ผลต่อมาของเราเป็นเรื่องของผลพราวหรือผลอุ้งตีนหมีกันบ้างนะครับผมนะซึ่งผลนี้เนี่ย map บาง map เนี่ยยังดูกากากอยู่เลยนะครับผมนะมันชื่อ map อะไรนะบล็อกบล็อกอะไรฟุตๆแล้วแหละซึ่งล่าสุดนี้นะผมนะ map นี้ทำให้มันเก่งเฉยเลยนะครับผมนะเก่งยังไงไปดูเลยครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการแบบว่าจะเรียกว่าอะไรประทับฝ่ามืออุ้งตีนหมีแล้วกันนะครับผมนะแบบนี้ครับปุ้ง กระเด็นกระดอนไปนู่นเลย <laughs> ค่อนข้างที่จะเท่นะนะครับผมนะ skill 2นะผมนะเป็นการปล่อยพลังคลื่นอุ้งตีนนะครับผมนะออกไปด้านหน้าครับปิ้วแบบนี้ครับแล้วก็ skill 3นะครับผมนะเป็นการปล่อยอุ้งตีนหมีแบบรัวๆนะครับผมนะแบบนี้ครับ โคตรเท่เลยโคตรชอบเลยด้วยโอ้โห รัวไม่พักเลยนะคุณผู้ชมมาและสุดท้ายผมนะเป็นการรับความเจ็บปวดไปซะเจ้าน้องโตไปครับปิ้วนี่โอ้ยแรงอยู่นะครับผมนะทำไปเล่นไปนะโคตรเก่งเลยนะครับผมนะสำหรับแบบนี้ <laughs> เจ็บคอผลต่อมานะผมนะเป็นเรื่องของผลไฟกันบ้างนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น map ไหนก็ดูเก่งไปซะหมดเลยนะครับผมนะรวมถึงทางด้านของ map นี้ด้วยก็เช่นเดียวกันเก่งยังไงไปดูเลยครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการปล่อยลูกไฟไปด้านหน้าแบบนี้ครับปิ้ว โคตรเท่เลยใช่ไหมครับผมนะ skill 2นี่ผมนะเป็นการสร้างเสาไฟขึ้นมานะครับผมนะไม่ใช่เสาไฟฟ้านะเสาไฟเฉยๆนี่แหละนะครับผู้ชมครับประมาณนี้ครับปิ้วอ๋อ หูย เหมือนบ่อน้ำพุร้อนเลยครับผู้ชมฮะโคตรเท่ skill 3นะครับเป็นการสร้างปืนกลไฟขึ้นมาแบบนี้ครับปิ้ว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 เพื่อนเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยนะครับผมนะกูตกใจเมื่อกี้นี้พูดผิดพูดถูกเลยครับคุณผู้ชมว่า skill ulti ผมนะก็จะเป็นการสร้างลูกไฟบรรายการแบบนี้เลยครับผมนะฮะโอ้เบิ่มเบิ่มคือครับปิ้วตูม ดู damage ดีโอ้โห1,300ไม่ธรรมดานะฮะถ้าโดนทีก็หัวแตกคุณผู้ชม skill สุดท้ายผมนะก็เป็นการบินแบบนี้ครับผมนะฮะ เท่ใช่ปะล่ะกูกระตุกอะไรเนี่ยเฮ้ยแม่ map ก็โคตรที่จะดีเลยครับผมนะอย่ากระตุกซี่ผลต่อมาเป็นเรื่องของผลแสงกันบ้างนะครับผมนะเป็นผลเดียวในเกมนี้ที่มีดาบนั่นเองคุณผู้ชมสามารถฟันได้ครับแบบนี้ครับ เท่มากๆเดี๋ยวขอฟันดูก่อนนะฟันเจิบอุ้ย damage แรงด้วยนะฮะโอ้โหทำเป็นเล่นไปนะครับผมนะสำหรับผลแสงก็เป็นผลอีกหนึ่งผลที่เหมาะกับสายฟาร์มมากๆนะคุณผู้ชมฮะและปัจจุบันผมนะก็เป็นผลที่เคลื่อนไหวได้โคตรจะเร็วเลยนะครับผมนะฮะเริ่มที่กันที่ skill หนึ่งกันบ้างนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูเลยครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการปล่อยลำแสงชี้เป้านะครับผมนะแบบนี้เลยปิ้วโอ้โห เร็วจนมองไม่ทันนะส่วน skill สองนะผมนะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าแบบนี้เลยครับผมนะความเร็วแสงปิ้วนี่เป็นไงมองไม่ทันเลยเร็วเกินนะครับผมนะน้องส่วน skill สามเนี่ยเป็นการสร้างฝนเทียมนะครับผมนะทุยฝนแสงแหมสงสัยถ้าจะร้อนเกินสงสัยต้องการฝนเทียมแล้วล่ะอะไรประมาณนี้นะผมนะ skill สามมาครับปิ้วนี่ฝนแสงมาแล้วนะครับผมนะและ skill สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยฝนแสงแบบนี้ครับผมนะเป็นการยิงธนูแสงแบบนี้ครับ โอ้โหบังคับทิศทางได้ด้วยนะครับผมนะ damage 2,000 เลยนะโอ้โหโคตรแรงเลยนะครับผมและบรรดาผลทั้งหมดที่ผลแสงแรงสุดแล้วหรือเปล่า ulti นะฮะโอ้โหโคตรแรงอ่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับผมนะเป็นการบินได้นั่นเองนะครับผมนะแบบนี้ครับผมนะบินเร็วที่สุดแล้วนะฮะ แต่นะผมนะเวลาที่เราเลือดน้อยเนี่ยเราจะบินช้ามากๆเลยโตทำให้เลือดน้อยหน่อยเร็วโอเคเลือดน้อยแล้วนะครับผมนะทีนี้จะบินให้ดูนะครับผมนะประมาณนี้ครับ โอ้โหมึงบินช้าขนาดนี้มึงคลานหรือว่ามึงเดินเถอะนะครับผู้ชมแม่ช้าไปตามต่อกันที่ร่างของผลสั่นสะเทือนกันบ้างนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่PvP โหดมากนะครับผมนะสำหรับแบบนี้แล้วก็เป็นผลที่ตีเจ้าเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็แรงเวอร์เลยนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการทุบพื้นนะครับผมนะแล้วก็ปล่อยคลื่น shock wave นะครับผมนะไปด้านหน้าครับแบบนี้ครับปุ้ง ทำให้แรงอยู่นะ skill สองเนี่ยผมนะก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ว่ามีคลื่นลูกพลังด้วยแบบนี้ครับ ปิ้วโคตรแรงโอ้โหไกลด้วยนะไกลด้วยโอ้โหโคตรไกลเลยคุณผู้ชมฮะส่วน skill สี่เนี่ยผมนะเป็นการทุบพื้นแล้วก็ระเบิดรอบตัวเองนะครับผมแบบนี้ครับปุ้งโอ้วงกว้างอยู่ทำไปเล่นไป PvP ดีด้วยนะครับผมนะคือยังไงก็โดนนะบอกเลยว่าโคตรโหดเลยครับผมนะสำหรับผลสั่งของเราแล้วก็สุดท้ายผมนะเป็นการเรียกสึนามิมานั่นเองนะครับผมนะจะประมาณนี้ครับมาฮะดูที่ว่า damage เท่าไหร่2คลื่นนะครับผมนะฮะฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับผมฟิวโอ้โหไม่ต่างอะไรกับผลแสงเลยคุณผู้ชม 2,000 น่ะว้าเป็นไปได้ผลต่อมาเป็นเรื่องของผลมืดหรือว่าผลหลุมดำนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าแต่ละ skill เนี่ยเป็นการดูดทั้งนั้นเลยนะครับผมนะครับเป็นยังไงไปดูนะครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการดูดศัตรูเข้ามาหาตัวนะครับผมนะแบบนี้ครับ ติด stun ด้วยนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ระเบิดออกโอ้โห โคตรแรง skill หนึ่งก็500แล้วอ่ะคุณผู้ชมฮะต่อที่ skill สองเนี่ยนะเป็นการปล่อยเศษอะไรก็ไม่รู้ออกไปนะครับผมนะแบบนี้ครับปิ้ว ดำๆด้วยโอ้โห502 skill ก็1,000แล้วนะเฮ้ยธรรมดาที่ไหนคุณผู้ชมส่วน skill 3เนี่ยเป็นการดูดศัตรูได้แบบนี้ครับ แล้วก็ระเบิดลอยขึ้นไปนะครับผมนะโอ้โห skill 3,000เลยเหรอโคตรแรงเลยนะครับผมนะแถม skill นี้เนี่ยสามารถเคลื่อนที่แบบว่าดำดินได้นะคุณผู้ชมฮะ แต่ว่าเป็นระยะที่แบบสั้นๆนะครับผมนะ skill สุดท้ายผมนะเป็นทางด้านของ ulti กันบ้างนะผมนะเป็นการสร้างหลุมดำขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ปล่อยไปที่ทางที่เราต้องการแบบนี้ครับปิ้ว ระเบิดโอ้โห 1,300เลยเหรอโอ้เอาตึงอยู่นะใกล้หมดแล้วนะครับผมนะเหลือ2ผลสุดท้ายนะครับผมนั้นก็คือทางด้านของผลสายฟ้านั่นเองเลยครับผมนะผลนี้เป็นสาย PvP แล้วก็สายฟาร์มที่ดีมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับแบบนี้ของเราเป็นยังไงดียังไงไปดูเลยครับ skill หนึ่งผมนะเป็นการชี้เป้าชี้สายฟ้าออกไปจากมือนะครับผมนะประมาณนี้ครับปิ้ว โอ้โหวงกว้างแล้วก็ damage แรงนะปกติแต่ละผลเนี่ยจะมี damage อยู่ที่500 400แต่ว่าผลนี้ skill 1 700นะฮะโอ้โหโคตรแรงเลยนะครับผมนะฮะต่อกันที่ skill 2กันเลยครับผมนะฮะเป็นในเรื่องของการสร้างเสาสายฟ้าขึ้นมาหรือว่าเป็นเรียกว่าฟ้าผ่าเองคุณผู้ชมฮะแบบนี้ครับผมนะฮะปึ๊บมาชี้เป้านี่โอ้โหยังโคตรสวย skill นี้ก็700เหมือนกันนะครับผมนะฮะตามต่อกันที่ skill 4เลยคุณผู้ชมฮะเป็นการสร้างอาณาเขตแล้วฟ้าผ่าและติด stun นะครับผมนะแบบนี้เลยครับปิ้ว โอ้โห 1,300นะเทียบเท่ากับ ulti บางผลเลยนะครับผมนะต่อกันที่ ulti กันเลยนะครับผมนะเป็นการสร้างลูกไฟฟ้านะครับผมนะฮะหรือว่าลูกบอลยักษ์นั่นเองนะครับประมาณนี้ครับทิ้งไปปิ้วดูที่ damage เท่าไหร่โอ้ 1,500วิแรงแล้วก็เร็วมากนะครับผมนะหนีไม่ทันแต่ละคนนะคือยังไงก็ตุย แล้วก็ skill เคลื่อนที่ผมนะเป็นการเคลื่อนย้ายพริบตาแบบนี้ครับปิ้ว cooldown ไว้ด้วยนะฮะค่อนข้างที่จะเร็วมากครับปิ้วประมาณนี้เลยนะครับและผลสุดท้ายก็มาถึงนะครับผมนะเป็นทางด้านของผลพระพุทธรูปนั่นเองหรือว่าผลบุตดานะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่ฟาร์มดีไม่น้อยแล้วก็ PvP ดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจจะรีวิวทั้งหมดเนี่ยนะครับผมนะ17 ผลเนี่ยภายในแค่3 นาทีแต่บังเอิญว่ามันทำไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมมาขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมนะขออภัยด้วยจริงๆนะคุณผู้ชมโอเคมาดูกันต่อนะผมนะฮะก็คือทางด้านของการแปลงร่างนะครับผมนะ skill Z ก็จะมี damage หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะฮะปิ้วเฮ้ยมี damage ด้วยนะทำไปเล่นไปแล้วก็รู้สึกว่าพาในแบบนี้คือค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับว้าวเรืองอารามมีสีสันแล้วก็มีกระโปรงด้วยไม่ใช่กระโปรงนะครับผมนะบ้าว่าไปเรื่อยคุณผู้ชมฮะแม่กระบาลจะกินหัวนะครับนะทุยไม่ใช่นรกจะกินหัวนะครับคุณผู้ชมฮะตามต่อที่ skill 2นะครับผมนะเป็นการทุบพื้นแบบนี้ครับผมนะฮะปิ้วช้านะแต่ชัวร์นะคุณผู้ชมอู้ damage แรงด้วยนะ800เลยนะมันช้าแต่แรงนะครับผมนะตามต่อกันที่ skill 4นะครับผมนะก็จะเป็นการปล่อยฮุกหมัดนะครับผมนะแบบนี้เลยปิ้วโอ้ย600แล้วก็สุดท้ายผมนะก็คือ ulti ก็คือจะเป็นการระเบิดตัวเองแบบนี้ครับ บูม700ไม่แรงเลยแต่วงกว้างนะฮะโอเคก็สมดุลดีนะครับผมนะก็ตามนี้ครับซึ่งผลนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าสามารถใช้หมัดหรือว่าใช้มือนะครับผมนะไม่ใช่ใช้หมัดหรือใช้ดาบก็ได้นะครับผมนะในการต่อสู้แบบนี้ครับฟันแม่งเลย สามารถฟาร์มได้ดีครับผมนะฮะบอกเลยว่าโคตรจะดีในการฟาร์มนะครับถ้าใครสนใจผลพระนะครับผมนะติดต่อสั่งซื้อได้ที่ร้าน Bajodshop เลยนะครับผมนะมีบริการกด gift ผลให้อยู่นั่นเองนะครับโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะและที่สำคัญถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมนะฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอบคุณต้องโตมากๆเลยที่เสียสละเวลาไปซื้อกะปิให้แม่มาถ่ายคลิปกับพี่ <laughs> นะคุณผู้ชมโอเคในคลิปวิดีโอนี้เราไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับในคลิปวิดีโอถัดไปพี่จะมาจัดอันดับในคลิปวิดีโอถัดไปพี่จะมาจัดอันดับให้ดูนะครับผมนะว่าผลไหนโหดที่สุดนะครับผมนะติดตามเลย
So you're still thinking.